ปลูกผักทำสวนอะไร มีสไตล์แต่ไม่ค่อยมีสตางค์นำความรู้ภูมิปัญญาคนรุ่นหลัง ต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำหมัก เอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์เล่าผ่านช่องสวนผัก T&D จำไว้เลยชื่อนี้ การันตีได้เลย
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนผู้ชอบในการเกษตรนะครับ วันนี้ผมมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ นี่ข้างบนนี้นะครับ ก็มีถามว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง โรงเรือน และก็แปลงปลูกผักนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะว่าผมทำโรงเรือนเนี่ยทั้งสองอันฝั่งโน้นก็กำลังทำอยู่นะ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก่อนนะก็แรก ในโรงเรือนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทีละสเต็ปนะครับ การทำโรงเรือนแบบนี้นะครับ สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโรงเรือนนะเพื่อที่จะ ปลูกผักโรงเรือนเล็กๆ หรือว่าโรงเรือนเพาะเห็ดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือ โรงเรือนทำ แปลงผักสลัดนะครับ ซึ่งผมก็ทำในรูปแบบนี้มาประมาณเกือบ 3 ปีแล้วนะครับ ก็โรงเรือนแบบนี้ นะผมก็ทำเองทั้งหมดเลย นะคนเดียวด้วย แล้วก็ จะเป็นการทำโต๊ะปลูกผักแบบยกโต๊ะนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละอย่างกันเลยนะครับ เอาลำดับแรกก่อนนะครับ ก็คือแปลงปลูกผักแบบนี้นะครับ แปลงปลูกผักแบบนี้นะครับ ก็เป็นโต๊ะปลูกผัก นะ ที่ทำขึ้นเพื่อที่จะสะดวกในการปลูกผัก เวลาปลูกผักเนี่ยมันก็ไม่ต้องก้มนะแล้วก็ปราศจาก สัตว์และก็พืชที่ขึ้นอยู่ตามดินนะ การทำโต๊ะปลูกผักนะครับ ก็ต้องใช้ไม้ นี่ผมกำลังจะทำใหม่อยู่ ตอนนี้ก็คือแต่ก่อนมันมีนะครับ ผมก็ปรับปรุง การใช้ไม้นะหรือว่าใช้เหล็กก็ได้แล้วแต่นะถ้าใช้เหล็กเนี่ยมันจะ อุปกรณ์มันจะต้องเชื่อมนะต้องเชื่อมแล้วก็ทำโครงอะไรมากมาย ผมถนัดในการทำไม้เพราะ การทำงานช่างไม้เนี่ยมันสะดวกกว่านะครับ ก็ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้หน้าสาม นะก็ความยาวแล้วแต่เราเอาเลยนะครับ ความยาวของผมก็ ถ้าหากว่าที่ผมจะทำใหม่เนี่ยก็ประมาณ 3 เมตรนะ แล้วก็ทำเสาขึ้นมา 1 เมตร ก็ใช้ไม้ 1-2 เหมือนกัน นะแล้วก็จะใช้ไม้ 1 2นะ อันนี้ก็หน้า3นะทำเป็นเสาก็ใช้ทั้งหมด ประมาณ1 2 3 4 5 5เสาด้วยกันนะครับ ก็ทำเป็นสองข้างแล้วก็ตีตะปู แล้วก็ใช้ไม้1 2เป็นคาด นะก็เรียกว่าเป็น ปูพื้นนะ ยกตัวอย่างเหมือนอันนู้นนะอันนู้นคือของเก่าที่ผม จะสร้างใหม่เนี่ยใช้ไม้1 2แล้วก็ตีกระบะข้าง พอตีกระบะข้างเสร็จก็ใช้กระเบื้องข้างหลังนู้น ปูลงไปนะครับแล้วก็ใช้ ผ้ายาง นะผ้ายาง สีดำอันนี้ ปูทับไปก่อนแล้วก็ใช้สแลน แล้วก็เอาดินมาใส่นี่ก็เสร็จวิธีการ ทำโต๊ะปลูกผักนะครับ ส่วนโรงเรือนก็ใช้เป็นไม้ยูคา ไม้ยูคานะครับก็ทำเป็นเสา ขึ้นแล้วก็ทำดั้งขึ้น นะยกตัวอย่างอันนี้ นะครับ นี่ก็คือโรงเรือนที่ผมก็สูงประมาณ2 เมตรครึ่งนะแล้วก็ทำดั้งขึ้นมา1 เมตร นะแล้วก็ใช้ผ้ายางคลุมโรงเรือนนี่คือผ้ายางเก่านะวันนี้ผมก็จะไปซื้อใหม่ มาทำฝั่งนี้ให้เสร็จนะครับ เนี่ยหลักๆการทำ แปลงปลูกผักแบบยกโต๊ะก็คือทำโต๊ะปลูกผัก แล้วก็ทำโรงเรือนคลุมส่วนด้านข้างนะถ้าหากว่าเรา มีตาข่าย ขาวเล็กนะเราสามารถที่จะเอามากั้นได้ เพื่อป้องกันสัตว์ป้องกันอะไรได้ส่วนของผมเนี่ย ก็จะทำเป็นโรงเรือนแบบเปิดแล้วก็พื้นที่ที่เราจะปลูกผักเนี่ยต้องเป็นพื้นที่โล่ง นะ การปูผ้ายางแบบนี้ผมใช้นี่ก็คือประมาณเกือบ3 ปีแล้ว ยังใช้งานได้ อันนู้นนะครับก็ประมาณ150ไมครอน ความยาวก็ประมาณ จากสุดนู้นจนถึงสุดฝั่งนี้นะก็ประมาณ20 เมตร ก็เมตรละประมาณ100 บาท ค่าใช้จ่าย ถ้าหากว่าตีประมาณเป็นโต๊ะหนึ่งที่ทำก็ประมาณ ไม้นี้3 เมตรก็100 100แล้วก็ เสานี้ก็ประมาณ200ไม่เกิน500 บาทต่อโต๊ะนะ ส่วนกระเบื้องก็กระเบื้องเก่าแล้วก็สแลนก็ประมาณสัก ไม่กี่บาทนะครับ100 บาทอ่ะตีหนึ่งประมาณไม่เกินน่าจะไม่เกินโต๊ะหนึ่งประมาณไม่เกิน100 บาทแล้วก็เราใส่ดินเข้าไปดินที่ ทำมาดูดินกันบ้าง ดินที่มาใช้ปลูกผักก็จะเป็นการผสมดินนะ วัสดุที่มีนี่ก็คือดินเก่านะที่ผมตากเอาไว้แล้วก็ผสมปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้ว ก็มีดิน1ส่วนแกลบ1ส่วนแกลบดำ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมัก1ส่วนนะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะของผมเนี่ยก็จะมีปุ๋ยหมักที่ทำมาจากใบหูกระจงใบก้ามปู พวกนี้นะ ก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันอันนี้ก็อยู่ในช่วงของการ พักดินเพื่อให้ ดินที่นั้นมันหมักกระบวนการเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือการทำโต๊ะปลูกผักและก็ สวนที่มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ ก็เพื่อนสามารถเอาไปปรับประยุกต์นะ DIY ขึ้นมาได้นี่ของผมก็ทำประมาณนี้ เนื่องจากว่าทำคนเดียวในช่วงวันหยุด เสาร์อาทิตย์ นะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมผมก็ได้ทำเต็มที่ส่วนตรงนู้นก็ที่เห็นก็จะเป็นการทำปุ๋ยหมักแบบวงบ่อนะครับ จากใบหูกระจงและก็ใบก้ามปูก็หมักเอาไว้แล้วพร้อมที่จะใช้ ส่วนแปลงนี้ก็ไม่ได้ทำไว้เพื่อปลูกผักนะแต่ว่าทำไว้เพื่อหมักปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยจากกองนู้นผมก็จะเอามานี้แล้วก็จะร่อน นี่คือส่วนเหลือๆที่จาก มันยัง สลายไม่เต็มที่นะเดี๋ยวผมก็จะการ หมักต่อไปแล้วก็ จะ ร่อน เอาเฉพาะที่เป็นปุ๋ยเอาไปใช้ ในแปลงปลูกผักนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศแปลงปลูกผักของผมนะครับ ซึ่งการปลูกผักแบบนี้ในช่วงฤดูนี้ก็ฤดูร้อนมากนะนี่ขนาด9 โมง 10 โมงเนี่ยอากาศร้อนมาก แต่ว่าเราผักเนี่ยน่าจะไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีผ้ายางคลุมโรงเรือนแต่ถ้าหากว่า ไม่มี ผ้ายางคลุมโรงเรือนเนี่ยอากาศมันจะร้อนมาก นะโดยเฉพาะตอนเที่ยงเนี่ย แล้วก็ปลูกผักบางทีก็คลุมฟางเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ดิน แห้งเกินไปนะ นี่คือดินที่พร้อมที่จะปลูกแล้วของผมนะครับ อันนี้นะครับ นี่คือดินที่พร้อมจะปลูกสลัดซึ่งปลูกสลัดรอบนี้ก็ นะหมดช่วงฤดูร้อนพอดีก็จะปลูกในฤดู ถัดไปนะครับที่ผมทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ16แปลงด้วยกันนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่มีคนถามกันเข้ามาก็ตอนนี้ก็ประเมินค่าไม่ได้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วเพราะว่า ทำเรื่อยๆซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับจะไม่ทำทีเดียวทั้งหมดเลย นะเพื่อนๆที่คิดจะปลูกผักนะ ถ้ามีพื้นที่ว่างเล็กๆนะหลังบ้านข้างบ้านที่โดนได้แสงเต็มที่นะ เราก็สามารถที่จะ ทำแปลงปลูกผักแบบอันนี้นะเล็กๆนะนี่ของผมก็จะทำแปลงเล็กๆเหมือนกัน โดยใช้เศษไม้เหลือ คือผมไม่ได้ซื้อไม้ทั้งหมดนะ ไม้ที่เอามาทำก็เป็นไม้เหลือ มีคนให้บ้าง และไปเอามาจากที่ที่เขาบอกว่าให้ไปแกะไม้เอาได้ ก็เลยเอามาทำนะ ก็มีซื้อบ้าง นะแล้วก็แปลงใหม่ก็ที่ทำก็ซื้อ ของเก่าก็ไปเอา เก้งประตูหน้าต่างอะไรของเขาที่เขาให้มานะไม้เหลือๆนี่นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวก็ถ้าหากว่าค่าใช้จ่ายนะซื้อไม้ ซื้อผ้ายางซื้อตะปูซื้ออะไรแบบนี้ส่วนกระเบื้องในส่วนใหญ่จะได้มาจากที่เขาให้มาหรือว่าไปซื้อมาถูกๆนะแผ่นละประมาณ 4-5 บาท ก็ได้หลายแผ่น เหมือนกับแปลงนี้ นะใช้กระเบื้องนะกระเบื้องก็มี2แบบ แบบลอนคู่และก็แบบหลายลอนนะ ซึ่งนิยมที่ใช้ก็คือแบบลอนคู่นะ เพราะมันจะได้ปลูกผักแบบ4แถวพอดี นะในช่วงที่กระเบื้องมันเป็นลอนเป็นลอนเป็นลอนนะเราก็สามารถปลูกเป็น4แถว ก็แต่ละแถวก็สามารถ แล้วแต่ความยาวนะบางแปลงก็ยาวบางแปลงก็สั้นแล้วแต่พื้นที่นะ ไม่จำกัด และก็ข้อดีของการทำแปลงปลูกผักแบบนี้นะ มันสะดวกนะครับแล้วก็ทำครั้งเดียวสามารถปลูกได้หลายปี นะ ผมก็ปลูกมาก็ประมาณเกือบ 3-4 ปีแล้วแต่ว่าถ้าหากว่าแปลงไหนที่มันชำรุดทรุดโทรมก็ปรับปรุงแก้ใหม่เหมือนแปลงสุดท้ายนู้นนะ ก็ปรับใหม่นะ นี่นะครับผมกำลังจะทำอีก2แปลงสุดท้ายนะแล้วก็เดี๋ยวใส่ผ้ายางทำโรงเรือนให้เสร็จ นะก็ขอขอบคุณนะเพื่อนที่เข้ามา คอมเมนต์ นะแล้วก็ ขอความรู้ ผมหากว่ามีข้อสงสัยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะทำ เพื่อจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนในเรื่องการปลูกผัก โดยเฉพาะปลูกผักสลัดนะครับหรือว่าปลูกผักพื้นบ้านก็ได้ นะถ้าหากว่าเพื่อนไม่เน้นที่จะทำเพื่อจำหน่ายนะทำไว้กินเองก็ได้ ไม่จำเป็น จะปลูกผักสลัดอย่างเดียวนะปลูกผักกาดผักบุ้งผักอะไรก็แล้วแต่ นะหรือไม่ก็ถ้าหากว่าไม่ทำโต๊ะปลูกผักแบบนี้ ก็สามารถปลูกลงดินได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะแต่ว่าผมถนัด ทำเป็นโต๊ะปลูกผักแบบนี้นะครับเพราะสะดวกในการเก็บในการดูแลในการรดน้ำ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวนะให้ กับคนที่ถามเข้ามานะครับขอบคุณที่ สนใจในการปลูกผักนะครับ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอากาศร้อนมากเดี๋ยวผมต้องนั่งทำต่อในที่ร่มนะครับ โอเคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ